สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จ
เอาละ มีคน
ถอดพิมพ์พระครูมูลนะครับ
เริ่มต้นนั่งละ
ถอดพิมพ์พระครูมูล อาจจะมีสะท้อนแสงตลับนิดนึงนะครับ
โอ้ โอเคจิบไวน์ฟังเพลงบลู
ไม่ได้ถอดตลับออกให้ดูนะครับ
นะฮะตอนนี้ที่เราอยู่คือ Grand Hotel Sir Matterhorn นะฮะ
สวยมากครับองค์นี้นะครับ
เราไม่ได้พักที่นี่
เนื้อหาสวยจัดเลย
เราไม่ได้พักที่นี่นะ แต่ว่า
นะ
มันดูดีมากๆเลยเราอยากแบบว่านั่งกินเครื่องดื่มอะไรแถวนี้สักทีหนึ่ง
สวยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ แก่น้ำมันนะครับ แก่น้ำมันมวลสารเยอะมากครับ เป็นเม็ดมวลสารเยอะมาก นะครับ องค์นี้ นี่ครับจะขยับขยายให้ดูนะครับ นี่ครับสวยดูง่ายมากครับ นะครับ จริงๆอยากจะถอดตลับให้ดูแต่ว่า หาอุปกรณ์ไม่เจอนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้นะครับนี่ครับเนื้อหาสวยประมาณนี้สวยมาก นะครับ สมเด็จถอดพิมพ์พระครูละมูลนะครับนี่ครับหลวงพ่อกวยสร้างปลุกเสกนะครับ สนใจนะครับ สอบถามได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก เกียรติศักดิ์พงษาชัยนะครับหรือ
โอเคตอนนี้เข้าสู่วันที่เท่าไหร่
<coughs> แอดไลน์มาที่ ศูนย์หกห้าเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งสี่นะครับเดี๋ยวเราจะ
หก หกของการเดินทางนะฮะเรายังอยู่กันที่เซอร์แมทนะครับ สำหรับวันนี้เรายังจะไปดูแมทเทอร์ฮอร์นอีกอันหนึ่งแต่ว่าเราจะไปที่แมทเทอร์ฮอร์นกลาเซียพาราไดซ์นะฮะ
แปะรูปไว้ให้ดูนะครับว่าพิมพ์นี้นะครับมีเล่นหากันเป็นสากลใน
โดยจะเป็นจุดที่สูงกว่าเมื่อวาน เมื่อวานเราไปกอนเดอกราดใช่ป่ะ
หนังสือมงคลทิพย์นะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ
แล้วก็ ท้องฟ้าวันนี้ยังสดใสปลอดโปร่งอยู่ โชคดี
แดดแรงดีนะ
วาง